ฉะนั้นท่านพระ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องครูหนูสาพีกันนะคะ วันนี้
ศิวรีเถระนี่ผู้มากไปด้วยลาภ จะเดินทางไปทางไหนก็ตามแต่แม้แต่ถูกคนกลั่นแกล้ง
อ้าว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 
เอาข้าวต้มขนมถือเอาข้าวสุกข้าวสวยนี่ใส่บาตร
ที่นี่วัด ไตรสามัคคีค่ะ เกาะนาคเมืองบาดาล
ที่เป็นข้าวบูดข้าวเน่าขนมข้าวต้มที่บูดที่เน่า
ไป เดินไปเดี๋ยวได้ไฮ
พอหย่อนลงถึงก้นบาตรของพระเถระเจ้านี่ก็จะเกิด
จะไปเอาลงคลิป สวยมากเลย รวมอยู่ข้างล่าง
กลับกลายเป็น
วันนี้
อาหารที่โอชาด้วยรส
เออ
นะครับ
เออ
เกิดเป็นโอชาด้วยรสหวน
วันนี้เรามาวัด
หอมทวนลมขึ้นไปสู่สวรรค์สวรรค์ได้
ไตรสามัคคีแล้วนะคะ วันนี้พาน้องมาค่ะ
นั่นคืออานุภาพของพระมหาเถระเจ้าผู้มากไปด้วยลาภแล้วก็
มาจากภาคใต้ มาไกล
มีบริวารถึงห้าร้อย
นี่นะคะ
ล้วนเป็นพาราศีนาถกี
วัดไตรสามัคค
นะ
เกาะนาคเมืองบาดาล
ครับของ พระศิวลีเถระ
วันนี้อากาศไม่ร้อนเนื่องจากว่าฝน้เพิ่งจะตกไปนะคะ
แล วก็พระผู้มากไปด้วยสีคือพระมหาอุปคุตเถระเจ้า
นี่ห้องน้ำไปจากนี้
ที่นั่งอยู่แล้วก็มีบาตรอยู่ด้านหน้า
นี่บรรยากาศทั่วๆไปนะคะ
นี่ ท่านผู้นี้นี่สามารถ สยบปัญจมารได้
มัน
นะครับเมื่อค่รั้งกรุงปฏาลีบุตร
นี เศรษฐีใจบุญของเศรษฐีใจบุญ
เป็นราชธานีมีพระเจ้าอโศกมหาราช นี่ นะครับ ฉะนั้นจึงเป็นส่วนที่ที่พวกเรานั้น
มาดูบรรยากาศของทั่วๆไปของวัดนะคะ วันนี้
ได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกันผูกพันความเป็นญาติทางพระศาสนา
ฝนเพิ่งจะหยุดตกไป
อันตัวเทวาทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนา
ตรงไหนก็มีที่จอดรถด้วยนะคะ แต่ว่า ตอนนี้จอดรถไม่ค่อยสะดวกเนื่องจากว่า
ฉะนั้นฟ้าดินเป็นพยานเพิ่นจะเอิ้นว่าเออ
เขากำลัง ก่อสร้าง พระองค์ใหญ่
เทวดาฟ้าดิน
องค์พระใหญ่นะคะ
นะครับ สามสิบเอ็ดไตรภูมิจากชั้นชกามาพจรสวรรค์
โอ้นี่คือปิ่นโตปิ่นโตยักษ์
มาหอดพื้นผิวมนุษย์เท่านี้เพื่อนว่าสิบหกชั้นฟ้า
ก๋วยเตี๋ยวอยุธยายี่สิบบาท สี่สิบบาท
ในพื้นพระแม่ธรณีสถานจากใต้พื้นพระแม่ธรณีสถาน
โอ้นี่ห้องน้ำค่ะ สุขาปลดทุกข์ค่ะ อะไรอ่ะ
สู่ นครบาดาล
ไปดูเข้าได้ไหม
อีกสิบห้าชั้นดินเรียกว่าสามสิบเอ็ดไตรภูมิ
โลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบแน่นอน รู้แต่ว่ามันปวดห้องน้ำทำไมสุขายังไงเข้าได้ไหม
นั่นแหละเพื่อว่าฟ้าดินเป็นพยาน ในขณะผู้มีสมภาร
โอ้ยมันก็จะรู้ใส่กันอยู่
อันก้าวไกลผู้มีวิทยาศาสตร์การ
สุขาค่ะ
กว้างแล้ว ได้สะสมบุญไว้ในพระศาสนาสะสมความดีเอาไว้
โอ้ยลืมเอาเมสมา
ให้ลูกให้หลาน
นี่บรรยากาศห้องน้ำนะคะ
ให้เกิดเป็น
เข้าได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยหนึ่งห้อง
ศูนย์ร่วมแห่งบุญ
เพราะว่ามีรูป
ศูนย์ร่วมแห่งความดี
สัญลักษณ์ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
แต่ฉะนั้นเพื่อได้ตีข้อตีระฆัง
เดี๋ยวไปรอข้างนอกนะ
ให้วัตถุบุญ
ไม่ได้เอาแมสมา
และก็มีบาทบาลีที่บอกว่าสีหนานาทางทัตังเตเตภูริสาสุสารธรรม
ด้านหลังนี้ก็กำลังก่อสร้าง องค์พระใหญ่
นั่นบุญตรงนั้น
นะคะ
ได้ก็เกิดตั้งแต่ประถมของบุญ ตั้งแต่มีการเสวยพระชาติ ทศศาสตร์สิบธาตุที่กระผมได้นำมากล่าว
วันนี้บรรยากาศ ฝนเพิ่งเหมือนกับฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะ
มาสาธกเพื่อเกิดประโยชน์
พื้นยังเปียกอยู่เลย แล้ว
ในการฟัง
ท้องฟ้าก็ยังครึ้มอยู
เป็นพระสถานสิบธาตุก่อนจะได้มาตรัสเป็นพระสยามภูยา
่ ในวัดก็มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
เกี่ยวกับ
ก๋วยเตี๋ยวอยุธยา
ตระกูลพญานาคในตระกูลต่างๆที่มีมาใน
มีที่จอดรถด้วยแต่ว่าน้อยมาก มีที่จอดรถสำหรับ
ปฐมสมโพธิมาในพระสูตรมาในพระวินัยมา
คนพิการ ส่วนคนจอดรถบุคคลทั่วไปก็จอดด้านหน้าวัดนะคะ
ในพระปรมัตถ์ในหลักพระศาสนา
เป็นที่จอดรถฟรีค่ะ
จังเป็นที่บ้าน นะครับบอกแมนว่าทางี
จอดรถฟร
วัดเพิ่นได้ เอามาจัดแสดงเพื่อเป็นการแสดงละครบ่แมน นะครับ คือจัดเป็นแนวพุทธศิลป์เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ในเชิงปราชญ์และก็เชิงวิชาการให้ดู แล้วก็เปรียบเทียบ ในหลักพระศาสนา ท่านเหล่านี้นี่เป็นแนวคิด มันไม่ได้เพิ่งมีมาวันสองวัน มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน